ข้าวหอมมะลิทุกที่เหมือนกันรึเปล่าคะ
ไม่เหมือนนะครับ ข้าวหอมมะลิแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน จะบอกว่ามันเป็นข้าวหอมมะลิเหมือนกัน แล้วรสชาติจะเหมือนกัน ความนุ่มจะเหมือนกันเนี่ย อันนี้ไม่ถูกนะครับ ข้าวหอมมะลิแต่ละพื้นที่ต่างกัน เพราะว่าด้วยคุณสมบัติของดิน ด้วยอากาศ ด้วยตำแหน่งมุมองศาของดวงอาทิตย์ มันก็จะทำให้ข้าวหอมมะลิมีความแตกต่างกัน ลองไปดูนะครับ มันก็จะมีหลายๆพื้นที่ที่เขาปลูกข้าวหอมมะลิ แล้วเราก็ลองลองเอามาทดสอบ ลองเอามาทานดูว่าจะได้เห็นความแตกต่าง ทีนี้เราลองทานแล้ว ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นี่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันต่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าค่าอะมิโลสคือค่าความเหนียวนุ่มของข้าว ถ้ายิ่งต่ำก็แปลว่ามันมีค่าความเหนียวนุ่มมาก เขาก็จะเอาค่านี้นะครับเป็นเกณฑ์วัดว่าข้าวตัวไหนมันมีความเหนียวนุ่มมากกว่ากัน แต่บางทีเราทานแล้วเราอาจจะไม่รู้สึกก็ได้ แต่เชื่อผมเถอะครับ อย่างร้านอาหารนะครับ ถ้าเป็นร้านอาหารตามสั่งเนี่ย เรายิ่งต้องละเอียด มันคือความละเอียดในการทำ เพราะว่าถ้าร้านอาหารเนี่ยเลือกข้าวได้ดี อะมิโลสต่ำแล้วทีนี้เนี่ยพอเราทำอาหารแล้วลูกค้าเขาทานเขาจะรู้สึกว่าร้านนี้อร่อยกว่าปกติ พอทานแล้วทำไมร้านนี้กินข้าวแล้วมันอร่อยจัง ทำไมกินแล้วมันรู้สึกว่ามันมีรสชาติมากกว่าเดิม มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจริงๆ ดังนั้นก็อยากให้แม่ค้าร้านอาหารนะครับ ลองดูนะครับ ก็เผื่อว่าจะได้เพิ่มยอดขายของตัวเองได้ด้วย เอาไปลองดูกันนะครับ